สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เทศกาลแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนี้ครับ รับพลังงานดีๆรับสิ่งมงคล แก่ชีวิตสำหรับคนเกิดทั้ง7วันครับเริ่มกันเลยครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ไพ่ที่จับได้
ไพ่ที่จับได้นะคะเป็นหลวงปู่ดูค่ะ
โอ้โหสวดมนต์เลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับสวดมนต์เลยครับสวดมนต์ให้เยอะๆนะฮะเช้านี้นะฮะหรือว่าวันนี้หรือว่าวันที่ท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วอ่ะ
ค่ะ
อยากจะให้ท่านเจริญภาวนา บทสวดเยอะๆจะเป็นบทสวดจักรพรรดิก็ได้บทสวดเงินล้านก็ได้ชินบัญชรก็ได้ ผมเชื่อเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับว่า ท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ถ้าท่านใช้การสวดมนต์เนี่ย ชีวิตของท่านจะดีขึ้นแน่นอน อย่างวันนี้เมื่อกี้มีโอกาสเราได้ดูรายการแฉนะ
ค่ะ
ได้ดูรายการแฉเจเล้งบอกว่าวัดไม่ไปเลย ไม่อะไรเลยฉันสวดมนต์มาตั้งแต่9ขวบ ถึงปัจจุบัน
ค่ะ
และสวดทุกวันวันละ15นาที
ค่ะ
ก็ทำให้เจเล้ง มีเงิน
มีเงิน
เป็นพันล้าน
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับคืออานุภาพของการสวดมนต์เมื่อก่อนน่ะ เจเล้งก็ไม่มี ที่ฟังดูนะฮะว่าเอ้ยชีวิตฉันลำบากต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยแหละครับเราค่อยๆสะสมแต้มบุญไปครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ค่อยๆสะสมแต้มบุญไปค่อยๆทำไปค่อยๆตามไป หรือคนที่เคยสวดมนต์อยู่แล้วนะครับหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วเนี่ยมันมีทริคอะไรอีกไหมสวดมนต์นี่เหมือนทำสมาธินะ
ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่แบบ3จบ5จบนะสวดไปเรื่อยๆครับตามอายุเราก็ได้ตามกำลังวันก็ได้แต่ถ้าเริ่มต้นเอาสัก3จบก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ค่ะ
ผมเชื่อครับว่าชีวิตจะเปลี่ยน
ใช่
หลังจากสวดมนต์แล้วมีอะไรแนะนำอีกนิดไหมฮะ
ก็หลังจากสวดมนต์นะคะก็ ควรที่จะทำอย่างยิ่งเลยนะคะก็คือเราอะแผ่บุญค่ะ
แผ่บุญ
ค่ะและตอนสวดนี้นะคะเน้นนิดนึงขอให้เวลาสวดเนี่ย
ครับ
ตั้งใจสวดในบทคาถาแต่ละคาถานะคะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องรีบ
ไปเรื่อยๆไม่ต้อง fast speed
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับความพิเศษของไพ่รัตนะได้มาบอกคุณแล้วนะครับว่าคุณสวดมนต์ไม่ต้องเสียเงินด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเสียเงินด้วยขอแค่คุณสวดมนต์นะฮะ
ค่ะ
และคุณจะสำเร็จดังใจของคุณปรารถนาอย่าลืมนะครับแผ่บุญด้วยนะครับแผ่บุญ หลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้แล้วนะครับปกติทางเราก็เป็นคนสวดมนต์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับท่านช่วยพิมพ์ใต้คอมเมนต์นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านชื่อท่าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะสวดมนต์
ค่ะ
นะครับร่วมกันสวดมนต์
ค่ะ
หรือว่าท่านไม่สวดมนต์เดี๋ยวผมก็จะสวดมนต์ให้ท่าน
ค่ะ
พิมพ์ใต้คลิปนะครับพิมพ์ใต้คลิป พิมพ์ใต้คลิปให้พวกเราว่า ขอรับสิ่งมงคล ให้แก่ข้าพเจ้าหรือขอรับพลังงานดีก็ได้
อืมใช่ค่ะ
โอเค
เพราะ FC เราจะชอบบอกว่าขอรับพลังงานบวกค่ะ
ขอรับพลังงานบวกนะครับ
ค่ะ พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้นะฮะแล้วก็ทุกคืนเลยทุกวันเลยสำหรับคนที่พิมพ์คอมเมนต์แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะปริ้นมาแล้วก็ผมจะอุทิศบุญสวดร่วมสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับโชคดีครับคนเกิดวันจันทร์สวดมนต์เจริญภาวนาเยอะๆครับสำหรับวันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเป็นวันอะไรครับ
ค่ะ เป็นวันอังคารค่ะ
ไพ่ที่จับได้ครับ
ไพ่ที่จับได้นะคะเป็นศาลไม้ค่ะ
โอ้ เป็นศาลไม้นะครับสำหรับใครฟังตอนเช้านะฮะวันนี้นะครับสมมุติว่าท่านฟังตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเจ้ามือยังไม่ปิดลับอ่ะ <laughs> ผมแนะนำเลยก่อนบ่ายโมง
ค่ะ
ทำความสะอาดศาลที่บ้านนิดนึงนะครับ
ค่ะ
บอกเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับศาลที่บ้านของท่านจะให้โชคท่านนะครับ
ค่ะ
ทำความสะอาดแบบจริงๆจังๆเลยนะเอาตุ๊กตาออกมาตายายอะไรเงี้ยฮะหรือแบบตุ๊กตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรครับองค์น้ององค์น้ำอะไรเงี้ยเปลี่ยนน้ำใหม่หน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับล้างให้สะอาดทำความสะอาดบ้านของท่านนะครับในศาลพระภูมิที่อยู่ในบ้าน
อืม
ทำความสะอาดให้สะอาดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะมีปาฏิหาริย์วันนี้
ค่ะ
นะครับลองดูนะครับอาจจะมีความปาฏิหาริย์เพราะว่าความพิเศษของไพ่รัตนะเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า จันทร์ทำอะไรอังคารทำอะไรแต่วันนี้มาถึงตาของคนที่เกิดวันอังคารแล้วนะครับผมแนะนำเลยนะฮะไพ่รัตนะได้บอกคุณว่า เป็นไพ่ศาลไม้ขึ้น
อืม
ผมแนะนำเลยนะฮะทำความสะอาดศาลสักนิดนึงบางคนไม่เคยทำมาเป็นปีนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาบางคนไม่เคยทำเลยนะ
ใช่ค่ะ
แบบปีนึงทำทีนึงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ท่านลองทำครับ
ค่ะ
ท่านลองทำดูนะฮะวันนี้ท่านลองทำดูนะครับ ว่าทำความสะอาดศาลไม้วันนี้แล้วเดี๋ยวอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะทำความสะอาดแล้วก็ถวายน้ำนะคะจุดธูป
ลองดูนะครับ ถวายน้ำจุดธูปบอกท่านหน่อยบอกหนูทำความสะอาดแล้วนะ
ทำท่านนิดนึง ค่ะ
ข้าพเจ้าทำความสะอาดแล้วนะอะไรเงี้ยขอโชคขอลาภปกปักรักษานะ
ค่ะ
ให้มีงานมีเงินเข้ามาเยอะๆเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา นะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร
วันอังคาร
แนะนำตามนี้นะครับสุดท้ายก็ขอให้เฮงๆปังๆแล้วช่วยกันคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ด้วยนะครับว่าขอรับพลังงานดีแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะสวดมนต์ให้ทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
วัน
วันพุธค่ะ
ไพ่ที่จับได้
ไพ่ที่จับได้นะคะ เป็นพระราหูค่ะ
โอ้โหพระราหู พระราหูนี่มาก็จะมาพร้อมโชคใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
มาก็จะมาพร้อมโชคใหญ่นะครับ ทริคนิดนึงนะครับ ให้ทุกท่านนะฮะวันนี้สวดมนต์ บทคาถาพระราหูสุริยะบัพพา
ค่ะ
ให้สวดนะครับพิมพ์นะครับสุริยะบัพพา
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์ข้างล่างให้
ค่ะ
นะครับว่าเข้าไปดูบทสวดเนี่ยเข้าไปดูที่นี่บทสวดพระราหูนะครับแล้วก็ให้เปิดมือถือเปิดแท็บเล็ต
ค่ะ
แล้วสวดตามนี้นะครับพอสวดตามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอพรแด่องค์พระราหู
ค่ะ
ข้าพเจ้าไม่มีโชคใหญ่มานานแล้ว วันนี้ข้าพเจ้าขอโชคใหญ่ดุจดังฤทธิ์ขององค์พระราหู
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เท่านี้นะฮะคุณผู้ชมผมจะบอกเลยว่า เตรียมรับโชคใหญ่ได้เลย
ใช่ค่ะรับทรัพย์นะคะ
นะครับ เตรียมรับโชคใหญ่ได้เลยนะครับแนะนำเลยว่าเตรียมรับโชคใหญ่ได้เลยเพราะว่าความมั่งคั่งร่ำรวยมาเกยหน้าบ้านแล้ว
ค่ะ
นะครับ เนี่ยแหละครับผมถึงบอกถึงพูดหลายครั้งว่าความพิเศษของไพ่รัตนะเนี่ยเขาจะบอกเราเลยว่าจันทร์อังคารทำอะไรราศีนี้ทำอะไรราศีนั้นทำอะไรแต่วันนี้ถึงคิวของวันพุธนะครับ
ค่ะ วันพุธค่ะ
ไพ่ที่เราจับได้คือพระราหู
พระราหูค่ะ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมเดี๋ยวผมจะวางคลิปใต้ลิงก์ไว้ให้วางบทสวดใต้ลิงก์ไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วให้ท่านสวดคาถาสุริยะบัพพาสวดเท่าอายุนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องรีบนะครับสวดช้าๆค่อยๆสวดค่อยๆสวดทีละอักขระทีละมนตรา นะครับแล้วขอให้ชีวิตข้าพเจ้าแบบนี้ ดีขึ้นแล้วขอให้ข้าพเจ้ามีโชคใหญ่สักครั้งในชีวิต
ค่ะ
นะครับและถ้าได้โชคใหญ่ยังไงก็อย่าลืมมาเล่าให้กันฟังแล้วกันนะฮะ
ค่ะ คอมเมนต์มาได้นะคะ
อย่าลืม คอมเมนต์มานะครับสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับให้เม้นว่าขอรับพลังงานดีขอรับพลังงานบวกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสวดมนต์ให้พวกท่านเนี่ยที่พิมพ์คอมเมนต์ไว้ทุกวันเลย
ค่ะ
นะครับเราจะได้โชคดีไปด้วยกัน
ค่ะ
มีบุญไปด้วยกันผ่านพ้นอุปสรรค
ค่ะ สร้างบุญไปด้วยกันค่ะ
ใช่ผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะครับเราจะจับมือและกอดแขนเดินไปด้วยกันครับ
ค่ะ
ร่วมบุญร่วมอะไรด้วยกันนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันต่อไปเป็นวัน
พฤหัสค่ะ
พฤหัสไพ่ที่จับได้ครับ
ไพ่ที่จับได้เป็นพระพิฆเนศค่ะ
โอ้โห ไม่ต้องดูอะไรเยอะแล้วครับวันพฤหัส
ใช่ค่ะวันพฤหัส
คนวันพฤหัสนี่ไหว้พระพิฆเนศครับ
ค่ะ
บอกเลยหรือว่าโอมศรีคเนสายะนมหาสัก108จบนะฮะ
พญา ค่ะ
หรือว่าบ้านผู้ใดมีบ้านคนไหนมีรูปพระพิฆเนศมีรูปปั้นพระพิฆเนศเนาะ
ค่ะ
ก็ไปยืนหน้าท่านหน่อย
ค่ะ
นะฮะไปยืนที่หน้าท่านทำความสะอาดท่านก็ได้ครับ
ค่ะ
เอาผ้าชุบน้ำนะฮะผ้าชุบน้ำทำความสะอาดองค์พระพิฆเนศนิดนึง
นิดนึงค่ะ
นะครับสำหรับ ท่านที่เกิดวันพฤหัส
วันพฤหัส
นะ
ค่ะ
เอาผ้าชุบน้ำนะครับแล้วก็สวดมนต์นะครับโอมศรีคเนสายะนมหาสัก108จบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอธิษฐาน นะครับพอพระพิฆเนศเนี่ย
เป็นเทพแห่งความสำเร็จค่ะ
และก็สำเร็จทุกประการด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับโชคดีมากเลยนะครับที่ชาวพฤหัสจับได้ไพ่ใบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอชวนนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับฝากคอมเมนต์ว่าขอรับพลังงานบวก ขอรับพลังงานดี
อืม ค่ะ
นะครับเกิดวันพฤหัสแล้วเดี๋ยวผมจะสวดมนต์นะครับให้ท่านทุกวันเลยแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำบุญให้เทพเทวาที่อยู่
ค่ะ
ในตัวท่านนะครับเดี๋ยวผมจะทำบุญให้แล้วก็สวดมนต์ให้เพื่อที่จะเสริมดวง
ค่ะ ค่ะให้กับชาววันพฤหัสนะคะ
ให้กับชาววันพฤหัสนะครับไปครับ
วันต่อไปนะคะคือวันศุกร์ค่ะ
โอ้วันศุกร์ไพ่ที่จับได้ครับ
วันศุกร์ไพ่ที่จับได้คือพญานาคค่ะ
โอ้เข้าวัดนะฮะ
ค่ะ
ชาววันศุกร์เข้าวัดครับ
ค่ะ
เข้าวัดเลยครับบอกเลย
ใกล้วัดค่ะ
ใกล้วัดเข้าวัดครับ
ใกล้ชิดพุทธศาสนาค่ะ
ใกล้วัดเข้าวัดแล้วถ้าใครอยู่ไกลวัดทำไง
ใกล้วัดใกล้วัดก็โอนเงินโอนเงินก็ได้ค่ะ
โอนตังไหม โอนตัง ช่วยเมน
ใช่ค่ะสร้างเมรุสร้างเมรุ
สร้างโบสถ์สร้างวิหารในนั้นนะฮะลองดูฮะใน Facebook ใน YouTube
บำรุงบำรุงวัดนะคะ ค่ะ
นะครับโอนนะครับโอนเงินนะครับเชื่อผมนะฮะ
ค่ะ
นะครับเชื่อผมสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ไม่ต้องโอนเยอะ
ค่ะ
โอน9บาทพอ
ใช่ค่ะ
9บาทไม่มีโอน5บาท5บาทไม่มีโอนบาทเดียว
อืม ค่ะเอาเลขค่ะ
แต่ขอให้ใจบริสุทธิ์ ขอให้ใจเราบริสุทธิ์
ใช่ค่ะ
ให้เราแบบ ในขนาดที่เราโอนนะฮะมันจะมีทริคอยู่นิดนึงซึ่งผมโอนตังทุกวันนะแต่ก็โอนไม่เยอะครับ9 บาทเท่าอายุมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่เราอยากจะโอน
ค่ะ อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับในขณะที่ท่านโอนเงินน่ะ ขอให้ท่านตั้งใจตั้งจิตอันเป็นกุศลสมมุติว่าคุณโอนไปละ5บาทปุ๊บ
อืม
คุณอธิษฐานเลยข้าพเจ้าเต็มใจทำบุญ
ค่ะ
ให้แก่วัดนี้ขอให้บุญกุศลนี้ส่งเสริม
ค่ะ ส่งเสริม
ให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบแต่ความราบรื่นและร่ำรวย
ค่ะ
ลองทำดูนะครับ
ค่ะ
ลองทำดูนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับผมแนะนำอีกนิดนึงนะฮะหลังจากที่ท่านฟังว่าท่านควรจะทำบุญแบบไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ฝากให้ท่านคอมเมนต์ข้างล่างว่าขอรับพลังบวก
ค่ะ
ขอรับคำทำนาย
อืมค่ะ
นะครับ พิมพ์แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวผมจะสวดมนต์นะครับแล้วก็จะทำบุญอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวท่าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวทางเราเองจะเสริมบุญให้ท่านอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับยังไงฝากช่วยคอมเมนต์สักนิดนึงนะครับ
ค่ะจะได้ส่งเสริมกันนะคะ
ใช่ครับฝากนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอกลางคืนเวลาผมสวดมนต์หรือว่าเช้าผมไปทำบุญเงี้ยผมจะได้ ส่งเสริมกันนะฮะอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวท่านให้หากินง่ายค้าขายราบรื่น
ค่ะ ใช่ อืมค่ะ
นะคนรักกลับมาอะไรมีความสุขกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ยังไงก็ฝากชาววันศุกร์นิดนึงนะครับ สำหรับวันต่อไปครับวันเสาร์ครับไพ่ที่จับได้ครับ
วัน วันเสาร์นะคะเป็นศาลไม้ค่ะ
โห ศาลไม้มาอีกแล้ว ท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับหลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้แล้วนะครับผมขอแนะนำนิดนึงเลยนะฮะ ขอแนะนำนิดนึงเลยนะฮะ วันนี้นะครับหลังจากที่ท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ ทำความสะอาดศาลพระภูมิที่บ้าน
ค่ะ
ให้ท่านทำความสะอาดศาลพระภูมิที่บ้านนะครับหรือบางบ้านอยู่คอนโด
อืมใช่ๆ
ไม่มีศาลพระภูมิจะทำยังไง
ค่ะ
ทำความสะอาดหิ้งพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน
ค่ะ
เอาผ้าสะอาดนะครับชุบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดแต่ถ้าบ้านไหนมีศาลตุ๊กตาเอาออกเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล้างให้สะอาดเอาให้สะอาดที่สุดเลย พอเราล้างแล้วทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ท่านจุดธูปนะครับ16ดอก
ค่ะ
บอกวันนี้ข้าพเจ้าได้ทำความสะอาดศาลพระภูมินะครับถ้าเป็นหิ้งพระก็จุดธูป3ดอกหรือไม่ต้องจุดก็ได้บางคนอยู่ในคอนโดเดี๋ยวจะแสบตา
ค่ะ
วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำความสะอาดศาลพระภูมิแล้ว ปู่จ๋าย่าจ๋าหนูขอโชคขอลาภนะหนูไม่ได้โชคใหญ่มาหลายปีแล้วครั้งนี้หนูขอนะและหนูจะทำความสะอาดให้ปู่กับย่าทุกวันพระเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ลองดูนะครับลองดูนะครับเพราะว่าความพิเศษของไพ่รัตนะไพ่รัตนะเขาจะบอกคุณว่าคุณควรจะทำอะไรจะมูตรงไหนแล้วจะรุ่ง
อืม
นี่แหละครับคือความพิเศษของไพ่รัตนะ
ค่ะ
บอกเลยนะครับบอกทุกท่านเลยนะครับชีวิตคนเราอ่ะบางทีมันเปลี่ยนได้นิดเดียวนะ
ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนได้นิดเดียวนะถ้าเราทำอะไรถูกที่ถูกเวลา
ค่ะ
นิดเดียวมันก็คลิกได้
ใช่
นิดเดียวมันก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี
ค่ะ ค่ะ
อย่างบางทีคอมเมนต์มาอุ้ยบุญเก่าไม่มีเลย
อืมใช่ใช่
เนอะ เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องบุญเก่า
อืมใช่ ไม่ต้องเสีย
ให้คุณเริ่มทำบุญเลยนะฮะตั้งแต่วันนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณไม่มีเงินทำบุญคุณนั่งสมาธิ คุณสวดมนต์และแผ่บุญไป ไม่ต้องเสียเงินด้วย
ค่ะ
ข้าพเจ้าขอนั่งสมาธิ3นาที5นาทีก็ได้ครับหรือ1นาทีก็ได้ขอนั่งสมาธิครั้งนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญให้แก่เทวดาประจำตัว
ค่ะ
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้านับตั้งแต่นี้รุ่งเรืองและร่ำรวย
ค่ะ
และให้พบทางสว่างแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องแบบโอ้โหต้องทำบุญเยอะต้องอะไรไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ค่ะ
ไพ่รัตนะเป็นไพ่ที่เรียบง่ายสื่อสารกันง่ายๆเหมือนเรามองตากันนะครับแล้วเราก็คุยกัน
ค่ะ
นะครับแนะนำนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับช่วยคอมเมนต์ข้างล่างสักนิดหนึ่งว่าขอรับพลังงานบวกขอรับพลังงานดีนะครับแล้วเดี๋ยวผม จะอวยพรแล้วก็จะร่วมสวดมนต์นะครับเสริมดวงให้แก่สำหรับ
ค่ะ
คนที่เกิดวันเสาร์ด้วย
เสาร์ค่ะ
นะครับเราจะได้โชคดีไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับสำหรับไพ่ใบต่อไปครับ
ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ
ไพ่ใบ
ที่จับได้นะคะคือพระแก้วมรกตค่ะ
โอ้ไม่ต้องดูอะไรแล้วครับ
ค่ะ
คนที่เกิดวันอาทิตย์โคตรโชคดีเลย
ว้าวมากค่ะ
เพราะว่าไพ่พระแก้วมรกตนะครับคือไพ่ที่สูงที่สุดของเราแล้ว
ค่ะ
คือไพ่ที่สูงที่สุดของเราแล้วไม่มีไพ่ไหนสูงกว่านี้แล้ว บอกเลยนะฮะไม่มีไพ่ไหนสูงที่สุดเท่านี้แล้วครับคนเกิดวันอาทิตย์โชคดีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าหวยออกก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับแต่ถ้าฟังก่อนบ่ายก็ ลองดูครับถ้าเจ้ามือยังไม่ปิดก็ลองดูครับ เลขบ้านเลขรถอะไรเงี้ยฮะใส่ๆไปครับอาจจะมีโชคเพราะว่าคุณได้ไพ่ใบใหญ่
ค่ะ
สำหรับไพ่พระแก้วมรกตเนี่ยนะครับสำหรับชาวที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่แบบ สูงสุดนะ
ใช่ค่ะ
สูงสุดเลยนะ
สูงสุดแล้วค่ะพระแก้วใช่ค่ะ
เป็นไพ่ที่ดีที่สุด นะครับโอเคครับชาววันอาทิตย์ไม่ต้องอะไรเยอะสวดมนต์ปกติ
ค่ะ
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
แล้วก็วันนี้หลังจากฟังคลิปให้คิดแต่สิ่งดีๆนะครับนึกถึงบุญที่เคยทำ
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงวัดที่เคยไป
ค่ะ
เอ๊ะวันนี้ฉันไปเติมน้ำมันตะเกียงเอ๊ะวันนี้ฉันไปหยอดตู้สังฆทานให้นึกถึงบุญนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็แผ่บุญไป
ค่ะ
ขอแผ่บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำหรือวันนี้โอนเงินไปช่วยโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้
ค่ะ
สัก5บาท3บาทนะครับวันนี้ข้าพเจ้าได้ช่วยโรงพยาบาลสงฆ์ขอให้กุศลนี้ให้ข้าพเจ้าถูกหวย
อืมค่ะ
สัก 6ล้าน12ล้าน จะได้เอาเงินมาใช้หน่อย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูครับดีจริงๆครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับบอกเลยพอเสร็จแล้วนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับฝากคอมเมนต์ข้างล่างนิดนึงนะครับว่าขอรับพลังงานบวกขอรับพลังงานดีนะครับ
ค่ะ
หรือคอมเมนต์นะครับในสิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวทางผมเนี่ยทางเราเนี่ยทีมงานเราเนี่ยพวกเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มสวดมนต์ ให้พวกท่าน
ใช่ค่ะให้พวกท่าน
นะครับ
แผ่
แผ่
ร่วมแผ่บุญด้วยกันนะคะ
ร่วมแผ่บุญอุทิศบุญให้แก่เทวดาประจำตัวของคนที่เกิดวันอาทิตย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับส่งเสริมกันครับหลังจากนี้ชีวิตจะได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับทุกวันเลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆค่ะ
รวยๆทุกท่านนะครับ ครับสวัสดีครับ